สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็แจนก็จะมา สาธิตวิธีการชงไฟโตวี่ดีท็อกซ์นะคะของนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะคะ กล่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างในจะบรรจุอยู่ประมาณ สิบห้า ซองนะคะ ก็กินได้ สิบห้า วัน หรือถ้าบางคนกินวันเว้นวันก็กินได้ หนึ่ง เดือนนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นซองอย่างนี้ ซองนี้ประเอ่อก็จำนวน สิบห้า ซองนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ล้างสารพิษดีท็อกซ์นะคะ เราทำความสะอาดลำไส้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบกินอะไรก็ไม่เห็นผลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเกิดมาก็อยากให้นึกดูว่าเคยล้างลำไส้บ้างหรือยัง สมมุติว่ามันมีก้อนไขมันดักอยู่อย่างเงี้ย เราจะกินยาแก้ปวดหรือแก้ไข้อะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นผล เพราะว่ายามันอาจจะจมลงไปในก้อนไขมันนั้นได้ มาดูการสาธิตนี่น้ำ แป๊บหนึ่ง น้ำประมาณนี้นะ เทลงไปดูการละลาย ละลายนะคะ ละลายเร็วมากเพราะว่า เอ่อ เจ้าตัวผงเนี่ยโมเลกุลเล็กมากนะคะ ละลายน้ำเย็นได้ดีมาก ดูดูดูการละลาย อืม ดูเลย นะคะ ในนี้ก็จะมี เอ่อ ไค ไคโตซาน ไฮเลียมฮาร์ด ฟรุตโตโอลิโกแซคคาราย ผงสับปะรด ผงสตรอเบอรี่ ผงราสเบอรี่ ผงบลูเบอรี่ ผงบินเบอรี่ ผงป่วยเล้ง ผงข้าวสาลี่ แล้วก็เออเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ เออคน คน คน อืม คนให้เข้ากัน ใช้วิธีการคนจะดี จะดีกว่าการเขย่านะคะ น้ำประมาณนี้กำลังดี หรือว่าเมื่อกินเสร็จแล้วก็กินน้ำเปล่าตามไปนะคะ เพื่อช่วยให้ มันส่งไปทั่วๆร่างกาย ทั่วๆลำไส้นะคะ อืม แป๊บเดียวก็ละลายหมดแล้ว สีอย่างนี้อาจจะดูเพื่อนๆอาจจะดูขมนะคะ แต่ก็รสชาติอร่อยเปรี้ยวๆ รสกีวีนิวซีแลนด์ด้วย นี่เลย ทีเดียวหมด ซองเดียวรู้เรื่องพรุ่งนี้เช้า จะรู้ว่ามันดียังไง นะ ได้ลองซองเดียวรับรองจะติดใจนะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าราคาพิเศษก็ติดต่อใจมาได้นะคะ ไปแล้วค่ะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ